อ่ะเดี๋ยวไปชม
ครับ
อ่าเดี๋ยวไปชมอ่าวัวเทียมเกวียนเทียมไถของ
เล่น เล่น เล่น
อ่าท่านผู้ใหญ่ยูนะครับ อยู่ตรงนี้ตอนนี้มีทั้งหมดสี่ตัวเนาะ
อยู่สี่ตัวแต่ว่า
สี่ตัวก็อยู่ในคอกที่สองตัวนะครับ
สองตัวครับ สองตัว
ก็เทียมไถเทียมเกวียนได้หมดเลย
ครับ
ครับนี่
ผมผมเล่นมามากหัว
นี่ อันนี้ก็จะเป็นเมื่อก่อนก็ไว้โบราณเนาะ
ครับโบราณ
โบราณทั้งนั้นเลยไว้โบราณเป็นคอกโบราณ
ครับ ผังหมดแล้ว
นี่ก็เปลี่ยนจากคอกโบราณเป็นคอกวัวเทียมไถเทียมเกวียน
ครับ เนี่ย
นี่นะอ๋อ
อ๋อ
ก็สวยเนาะ
ครับผมตัวผมตัวใหญ่ครับ
อ๋อ สวยมากเลยครับเนี่ย
ครับ
อ๋อนี่อันนี้นี่ชื่ออะไรครับ
นี่ เรียกไอ้เรียกไอ้ลบไปลบอยู่
ไอ้ลบอืมเขาเขาเคยวิ่งลานไหม
ครับ หลาน ตอนที่ผมเอามาเนี่ย เขาว่าเขาวิ่งมั่งนะแต่ผมไม่เคยเห็นไอ้นี่
เออ
แต่
ได้ได้มานานนะครับ
มาเลี้ยงอยู่นี่สองปีแล้ว
เลิกก็ได้มา
ครับเพิ่งเพิ่งเอามาทีหลังเนี่ยอันนี้เจ้าไอ้นี่นานแล้ว
โอ้สวยเนาะ
ครับอันนี้ไอ้นี่วิ่งเก่งไอ้นี่
อันนี้ก็เป็นนี่ก็เขาเป็นโบราณมาก่อน
นี่ครับ วิ่งหลานมาก่อน
นี่นี่ตัวนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
แต่ไอ้ดอกไอ้ดอก
ไอ้ดอกเขาก็สวยเนาะ
กับวิ่งเก่งไอ้นี่
อืมสวยสวยสวย
หลานก็วิ่งวิ่งเก่ง
ตัวนี้ตัวนี้ได้มานานเลยครับเนี่ยไอ้ดอกเนี่ย
ครับ เดิมก็ซื้อ คนตำแถวนี้แหละซื้อซื้อมาเล่นอยู่ตำเลย เขาขายเขา
ได้ได้ได้มานานนะครับเนี่ย
นี่เลี้ยงมานะหลายปีแล้วเนี่ย
เหรอ
ครับทีแรกเขาไม่ได้ไปไปทางนี้
อ๋อ
เขามาทีแรกก็ว่าชนกันละหมาลบ
มันชนกันแล้วเออมันก็เอาออกเนาะมันเขาก็
ครับ
เขาเขาไม่ชนกันเออดีนะเขาไม่ชนกันเนี่ยเขา
ครับ <laughs> หยิบไปสำหรับเพนาใครอะไรช่วงนี้ก็
เออ
ช่วง
สวยสวย
ครับ
ที่ว่า เวลาไปงานไปตัวเชื่องๆก็ตัวนี้เนาะ
ครับ
สองตัวคู่นี้เนาะ
ครับ
อ๋อ
ที่ไปที่เปิดงานที่วัดหนองว่านี่ที่
อืม
ผู้ว่าคีนั่นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่
อ๋อเหรอ
ครับ
อืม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 นี่ครับ
ที่ ที่เรียน
อืม
แต่มันมีคล้ายๆกันนี่ตัวไอ้นวลนวลที่เตรียม
เหรอ
คู่ที่พอเตรียมไทย
ครับครับ
บางทีเขาก็จะว่าแล้วครูรักเกาเตาเลี้ยงผมให้คุณนวลนวลเหมือนกันเนี่ย
อ๋อครับ
แต่นวลนวลตัวเกาโบราณ
ครับครับ
เด็กเลี้ยงอยู่นี่เป็นหลามไก่ จิบ
อืม โอ้สวยเนาะ
ครับตัวใหญ่ผมมาตัวใหญ่
สวยสวยมาก อืมตัวใหญ่สวยเวลา
ครับ บัว
เวลาเทียมเกวียนเทียมเทียมไถ สองตัวนี้ก็คู่กันไหม
ครับคู่กัน
คู่กันเลยใช่ไหม
ครับ ตัวนี้บ้านไหนไอ้หนูบ้านนอก
อืมอีอี อ๋อ
แต่ว่าที่ซับกันก็ไอ้ตัวหนูคู่นุนมัง
ที่อยู่ข้างนอกใช่ไหมที่ว่าสลับกัน
ครับ ครับ
อืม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  โอ้สวยจริง
ครับ
ไอ้นั่นก็สวยไอ้ไอ้หลบเราสวยเนาะ
ครับ
ควายก็สวย
ผมจะโตกับว่านี้พอเทียมแล้วผมก็สง่าดีครับ
เออเขาสง่าสวย
ครับ ครับ งาพระเผยดี
อืมอืมอืม นี่ครับวัว
คนอื่นเดี๋ยวนี้มันเป็นวัวตัวเล็กๆวัวล้วนกระส่วนกลางก็จะเยอะ
อืม
แต่ถ้าเป็นวัวใหญ่ๆแต่ผมนิ่มก็ค่อยจะมีมันแล้ว
ตอนตอนฝึกตอนแรกยากไหม สองตัวเนี้ย
ไม่ยากไอ้นี่ไอ้นี่ที่แรกเพราะว่ายุดรุดยุดหลาน ก็ไอ้ไอ้ตัวที่ว่าคล้ายๆกันเนี้ย
ครับ
ผมไปเอาไปเทียมเกียนเลย
เออ ไม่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 ยุ่งไม่อะไรเวลานิ่งเลยใช่ไหม
ก่อนที่แรกผมก็มันจะยุ่งเพราะว่าอีกตัวมัน บานอกไอ้บาหลอง
อืม
ไอ้นี่ก็หนอมเคยผูกก็อยู่บาขานบาสามบาสี่มันวิ่งออกจูดเลยวิ่งดี
อืม อืม
ผมเคยเอเทียมเกียนจะได้ป่ะ พอเอาเทียมเกียน ที่บานี่แหละ เราก็พอยังพุ่งลื่นออกงานเลย
อ๋อ
ไปบ่พงนู่นแหละบ่พงลงบ้านนู่นแหละ
ครับครับครับ
ไปให้หน้าเขา
อืม
เอ็มก็กับ
เออ
ไปได้
เออเขาก็
เชื่อ
ถือว่าเขาเป็นงานเลยเนาะ
ก็เป็นงานเลย
เออเป็นงานเป็นงาน
แต่ดูนู่นนะ มันตอนนี้เป็นเชื่องไปได้ได้อยู่บ้านทำได้พูดคนทำท่าอะไรเงี้ย
อืม
แต่พอไปแล้ว
ออกงานนี่เงียบเลย
เงี้ยแต่บาย
ไม่ยุ่งไม่อะไรเลย
ไม่ไม่ยุ่ง
อืมเขาก็เดินสวยงามเลยอ่ะ
ก็ ครับ ทีแรกมันก็มีอะไรตัวนะผมขายไปว่า
อืม
มันมีโควิดผมเคยได้ออกมาวัวหายไปเยอะขายกันนะ
แล้วแล้วนี่วัวอะไรกันเนี่ย
ไอ้วัวไอ้ที่ลูกเกิดในคอก
อ๋อเลี้ยงลูกเกิดในคอก
ครับ
แล้วมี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  มีวัวฝูงเยอะป่ะครับของของท่านผู้ใหญ่อยู่
ก็ประมาณ หกสิบตัวอะไรมั้ง
เหรอ
ตัวเล็กตัวน้อยนะ
อ่ารวมทั้งหมดอ่ะ
ครับ หกสิบตัวนะ
อ๋อเป็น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 แม่เหล่าวัวลานเรียกเป็นเหล่า
ครับพวกเราที่ว่าคล้ายๆไปมีไปดังๆ
อ๋อที่ว่ามาขายไปก่อนก่อนที่จะเลิกอ๋อเหรอ
อันนี้ก็ของนะเนี่ยที่มันพร้อมแย่นะเนี่ย
เออ
ตรงของ
แล้วแล้ว อยู่ที่ไหนครับไอ้ พวกวัวฝูงของท่านผู้ใหญ่
อยู่ทางบนเนี่ยไหลบน
อ๋อให้ให้ให้ลูกชายเลี้ยง
ครับฉายดู
แล้ว
พอนั้นผมก็ไปเลี้ยงนะ
แล้วคอกคอกอยู่ที่ไหนคอกเวลาเอาเข้าคอกคอกอะ
ของอยู่ทางทางบนบนไหล
อยู่อยู่ อ๋ออยู่อยู่ข้างนอกเลยใช่ไหม
ครับบนไหลเนาะ
อืมก็เป็นพูดง่ายเป็นเหล่าวัวลานนะพูดง่าย
อยู่ ครับโบราณ
โอ้เนาะมี มีมีคนสนใจซื้ออะไรปะ
เหมือนขอซื้อกันว่าเมื่อขอซื้อกันเดี๋ยวขายไปประชาใดทั้งนั้นนะ
เหรอ
ปิงดีๆอย่างนั้นนะปิงเก่ง
เป็นเป็นเป็นเหล่าดั้งเดิมเหรอ
ก็เรา
ได้มาจากไหนบ้าง
เดิมมั่งแล้วก็มาซื้อไปรับซื้อเราเรามาจากเมืองกาญทางห้วยกระเจ้ามั่งอะไรมั่
อ๋ออืม
งซื้อมา
ได้ได้ได้มานานยัง
ก็มาเลี้ยงไว้นานแล้ว
เหรอคือตั้งแต่
ลูกขายไล่ชุดหลังมันนะ
เหรอ
ครับไปได้ดีๆ
เป็นสิบปีแล้วกันเนาะ
ครับแต่ก็เล่นเล่นโบราณอยู่
อ๋อแต่เล่นมานานตั้งแต่
ครับ
สมัยโน้นเลยใช่ไหม
ครับแต่ก็ได้รางวัลโบราณมามั่งมั่งที่มาปล่อยปล่อยไว้
อืม
ทำไมต้องมีวัว มีรางวัลวัว
ขายขายตัวเท่าไหร่ลูกที่ว่าลูกกระแอที่เขาชอบซื้อกันที่ที่ที่คอกกันเนี้ย
ผม ที
ของขอ่งท่านผู้ใหญ่อยู่นะ
ปีที่แล้วลูกชายขายรุ่นเนี่ย มันตีตัวเดียวหมื่นสอง บัตรเมื่อสิบตัวก็ขายตีตัวเดียวตัวเนี่ยหมื่นสองต้องต่อกัน
อืม อื ม
ดีชัวอะไรก็
ว่ากันไป
ตีตัวเดียวไปเลยครับ
อื
เป็น
ม ก็ราคาก็ประมาณหมื่นสองเนาะต่อตัวเนาะ
ครับแต่แต่แต่ว่าลงขายปีปีเป็นตัวมันนี่ก็บางตัวก็ หมื่นห้าสองหมื่นอะไรเนี่ยดูสภาพ
ดูสภาพดูลักษณะวัวด้วย
ครับแต่ดูว่า ลูกชายจะขายเป็นฉุบฉุมเข้าไปเลย
เหรอ
เป็นฉุมฉุมไปเงี้ยตีบางช่วงบางทั่วทั่วกันนะ
ได้หลายตัวใช่ไหม
ครับตีสิบตัวก็
ตัวละหมื่นสอง
หมื่นสองก็ว่าตัวหมื่นสอง
กี่กี่ตัวสิบตัวก็คูณไป
ครับ
ก็ให้ ตัวเฉลี่ยเท่ากันสวยมั่งไม่สวยมั่งก็ตัวหมื่นสอง
ครับ ไปทำเอาเอง
อืมไปไปฝึกไปอะไรเอง
จะกด ก็คนถือไปเอาทำเอาเอง
อืมเออก็ถือว่าเป็น
บอกขายกันได้ไม่ให้คนซื้อได้อะไรเงี้ยไม่ได้ว่า
อืมก็ถือว่าไม่แพงเนาะ
ครับ
พอ
แต่นี่นี่ก็ ตัวนี้คงจะวิ่งนะเบาเนี้ยพอออกไป บางแพบตินมันพร้อมแล้วมากินไส้ๆแล้วเนี่ย
อืมแต่ดูเขาก็เลี่ยมแล้วเนี่ย
จะเตรียมเตรียมเดี๋ยว
เลี่ยมแล้ว เขา
ขับเอฟของดิขับออกไปเนี่ย
นี่จะเอาไปเป็นโบราณนี่มีคนสน
นี่เด็กลูกน้องแล้วว่าจะเอาไปลองซ้อมดู
ไปลองซ้อมดู
ครับแต่ว่าพวกมาดูมาถามว่าจะขายไหมลูกชายเขาว่า ชอบก็ขาย
อืม
แต่เขาบอกไปหมื่นหกมั้งนะ
ตัวนี้อ่ะเออแต่ดูเขาเลี่ยมดีเลยนะ
ตัวเนี้ย ครับ แต่มันกินมันพาตอนที่แรกมันพร้อมมันมันตอนนี้ก่อนฝนไม่ตกนี่มันมีอะไรกินไป
มันไม่มีหญ้ากินหญ้าสดอะไรมากินเนาะตอนนี้หญ้าขึ้นเยอะแล้วก็อ้วนนะนะ
ครับ เพราะว่าทำ ครับ
รูปร่างเขาก็ดีผิวเลี่ยมเนอะผิวเลี่ยมสวย
ครับ ว่าคนเกลี้ยงเลย
นี่นะครับก็คือ ท่านผู้ใหญ่ยูนท่านก็จะมี แม่เหล่าโบราณเนาะ โบราณก็จะมีทั้งลูกทั้งแม่มีประมาณหกสิบตัวอยู่ด้านนอกนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะติดต่อขอซื้อก็อย่างที่ท่านบอกว่า ราคาก็เริ่มต้นที่หมื่นสองตรงนั้นก็ดูตามสภาพ
ครับ
แต่ละตัวก็อาจจะหมื่นห้าหมื่นหกแล้วก็แต่มาคุยมาดูราคามา
ครับ
มาติดต่อดูได้เนาะ ท่านผู้ใหญ่ยุนอยู่บ้านหนองน้ำถ่ายนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนท่านก็เล่นวัวลานนะครับท่านเลิกมาประมาณ สามปีอ่ะสามปีกว่าๆนะครับเมื่อก่อนท่านก็มีวัวลานเยอะนะ
ครับ
นะก่อนที่ท่านจะเลิกเล่นก็มีวัวเป็นสิบยี่สิบตัวเนาะ นะมีสิบยี่สิบตัวตอนนี้ก็มีเฉพาะแม่เหล่า นะแม่เหล่าครับครับก็ประมาณนี้ครับ ว้าวตัวนี้สวยจริงๆเนี่ย ไอ้หยกนี่ชอบผมชอบเขามันสวยจริงเขาเรียกเขาเรียกเทพพนม
นั่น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 พอเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าพอไปแล้วมีอะไร
นี่แหละเอาเขาจะยุ่งอย่างนี้จ้ะ พอไปนี่เงียบเลยจ้ะ
ครับ
นี่ครับ เขาสวย ไปไหน
ผมเดี๋ยวไอ้ไม่เอา
<laughs>
ไอ้
จะขิดจะขิดผมแล้วเนี่ยจะขิดผมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ยืนด้วย
เอาละครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ก็ให้ท่านผู้ใหญ่ยูนพาไปชม วัวเทียมเกวียนเทียมไถของท่าน ตอนนี้เหลืออยู่สี่ตัวนะอยู่ในข้อก็มีสองตัวก็มี จะหลบนะหลบจะดอก
ครับ
นะสองตัวซึ่ง เป็นวัวที่สวยนะครับที่สวยงามนะครับ ครับก็ก็ท่านก็จะมี แม่เหล่าเนาะแม่เหล่าวัวลานอีกทั้งลูกทั้งแม่ก็อยู่ประมาณหกสิบตัว
ครับ ครับตัว
ซึ่งก็ลูกออกมานี่ก็ อย่างที่บอกเมื่อก่อนท่านก็เล่นวัวลานอยู่ก็เพิ่งเลิก เลิกมาประมาณสามปีก่อนโควิดประมาณสักปีหนึ่งอ่ะท่านได้เลิกเล่นแล้วก็
ครับ
ก็ยังมีแม่เหล่าเหลืออยู่ลงเหลืออยู่ซึ่งแม่เหล่าก็ได้มาจากการเนาะทางเหนือ
ครับ ครับ
ทางการการการบุรีราชบุรีทางโน้นเนาะ
ครับ
ซื้อมาตั้งแต่สมัยเล่นโบราณโน้นแหละครับ
ครับ
ครับท่านใดที่สนใจ ลูก แม่เหล่าโบราณของท่านผู้ใหญ่ยูนก็ ติดต่อที่ท่านได้นะครับที่บ้านหนองน้ำถ่ายนะครับตำบลท่าแรงอำเภอท่ายางจังหวัด เพชรบุรีนะครับตรงนี้ สนใจก็ติดต่อราคาก็ ก็มามาพูดคุยกันเนาะราคาก็มาดูมาดูวัวก่อนแล้วก็มา
ครับ อ่า
พูดคุยว่าราคาจะตกลงกันยังไงก็มาตกลงที่บ้านท่านนะมาดูวัว
ครับ
นะวันนี้ได้เลย
ครับ
นะครับก็ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายทางช่องตลอดเที่ยวทั่วไทยครับก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ยูนนะครับ
ครับ
มากๆนะครับที่ท่านกรุณา อนุญาตให้ทางช่องตลอดเที่ยวทั่วไทยมาทำการ พูดคุยถึงเรื่องประวัติของท่านเรื่องการเล่นโบราณของท่าน แล้วก็ เรื่อง วัวเทียมเกวียนเทียมไถซึ่งตอนนี้ท่านก็เป็นประธานชมรมอยู่เนาะ
ครับ
ตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านมากๆครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ